สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมาแกะกล่องกับมือถือราคาสุดคุ้ม สเปคสุดจัดในปี 2025 กับเจ้าตัว Tecno Spark 30C ที่พี่ซื้อมากับราคา 2,690 บาท ผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาจัดเต็มจริง หน้าจอ 120 Hz 6.67 นิ้ว แบตให้มา 5,000 กับตัวนี้บอกเลยว่าแบตให้มาคือสุดจริง มีตัว IR หรือว่า Remote Control สามารถใช้งาน 4 ปี มีความไหลลื่นนะผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง แรม6 กิกบวกเพิ่ม 6 กิกกับความจุ 128 กิกสปีดตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมากครับ หน้าจอใหญ่แบตอึด fast charge ให้มา 18 วัตต์ ตัวนี้คือจัดเต็มจริง พี่จะขอให้ดูก่อนว่า body ของกล่องจะเป็นอย่างไรผมตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ของผมด้านล่างที่พีแนบให้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ปลอดภัยในการสั่งซื้อบางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคาอาจจะแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สเปคสุดจัดครับ เป็น Android เวอร์ชัน14 เวอร์ชันเต็ม ซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 นะครับผมตัวนี้ซึ่ง Go 1 ก็คุ้มมากนะ งบ 2,000 ตัวนี้ให้มา 34 บอกเลยว่าอัปเกรดมาจาก Go 1 อย่างเยอะครับ พี่จะขอแกะกล่องเลยนะผมตัวนี้นะครับผมนี่ให้ดูว่าผม นี่ครับ อันนี้คือตัวในกล่องผมก็จะเขียนบอกคำว่านี่ครับผม Spark 34 หน้าจอ 110 Hz Smooth Display 6.67 นิ้วครับ คือสามารถให้ความไหลลื่นถึง 4 ปีเลยครับผมตัวนี้ แบต 5,000 แล้วก็สามารถชาร์จได้ถึง 1,000 ครั้งขึ้นไปได้ ถือว่าดีมาก ลำโพง Dolby ผมเป็นลำโพงแบบตัวนะครับ Dual Speaker นะครับผม DTS คุณภาพใกล้เคียงกับตัว Dolby Atmos มาก ถือว่าให้มาดีมาก มีรีโมทคอนโทรลหรือว่า IR มาให้เราครับผม อันนี้คือห่อมากับตัวเครื่องครับ พี่สั่งมาเป็นสีขาวนะครับ พี่ผมให้ดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรตัวเครื่องครับ ประกันผมตัวนี้ให้มาถึง 13 เดือนผม 12 บวก 1 เดือนครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีนะครับ มีตัวหัวชาร์จครับ หัวชาร์จให้เรามาในการ fast charge สูงสุดเลยคือ 18 วัตต์ ถือว่าตัว Tecno ให้มาสุดจริงครับ สายชาร์จ Type A to Type C ครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมให้เราครับผมเรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ support เป็นคลื่น 4G นะครับ พี่จะให้ดูก่อนว่า body ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้คือเคสครับ เคสเป็นเคสใสแถมมากล่องครับ ถือว่าให้ดีมาก อันนี้แถมเคสมา พี่ขอชื่นชมเลยว่าในการแถมเคสมา ถือว่าให้มาดีมากเลยครับผม เดี๋ยวผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผม ในการแกะให้ดูตัวเครื่องนะครับ พี่จะขอแกะให้ชมเลยผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับผมตัวนี้นะผมติดฟิล์มมาจากโรงงานครับ ถือว่าให้มาเจ๋งจริงครับ คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มผมมีตัวเคส มีตัวหัวชาร์จ มีสายชาร์จ ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราผมตามด้านบนเป็นลำโพง 1 ตัวครับ ด้านล่างลำโพง 1 ตัว ลำโพงแบบ DTS ปรับ Equalizer ของเสียงได้ด้วยผมตัวนี้ ซึ่ง P ใช้งานตัวเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 มา ถือว่าดีมากผมตัวนี้ ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เป็น Android 4 เวอร์ชันเต็มนะครับผมมีพอร์ต Type C นะผมในการชาร์จ 18 วัตต์ แล้วก็พอร์ตรูฟัง 3.5 ผม ซึ่ง P สั่งมาเป็นสีขาว มีความสวยงามมากครับ สีขาวเป็นสีที่พีรู้สึกว่าตัว Tecno Spark 34 ตัวนี้ทำสีขาวได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ไม่แปลกที่เป็นมือถือที่ขายดี แล้ว ROM ในการใช้งานถือว่ามีความเสถียรจริงครับ พี่จะขอทำการลอกตัวอันนี้ออกนะผม ซึ่งเราสามารถลอกผมด้านหลังออกได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ซึ่งพี่ผมจะขอลองให้ดูว่า body ในการดีไซน์มันสวยงามมากขนาดไหนครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะดีไซน์มันสวยจริง กล้องหลัง 50 ล้านครับเลนส์หลักตัวนี้นะครับ ซึ่งดีไซน์โคตรสวย กล้องหน้าให้มา 5 ล้านนะผมถือว่าสเปคจัดเต็มจริง body มีความแข็งแกร่งผ่านการรองรับผมตัวนี้ กันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 ด้วย บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลแม้ว่าฝนตกตัวนี้ก็ถือว่าป้องกันน้ำระดับหนึ่งได้ ผมไม่ใช่ว่าเอาไปจุ่มน้ำนะ แต่มันป้องกันเผื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ตัวนี้ถือว่า body มันมีความสวยงามจริงครับ ช่องผมใส่ซิม สามารถ support ในการใส่ซิมไปอย่างไรบ้าง พี่ผมจะขอแกะให้ดูนะครับผมในการใส่ซิมนะครับ นี่ ตัวนี้สามารถ support คือดีมาก 2 ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้อีกสล็อตแล้วผมซึ่งถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ ซึ่ง body สปีนะ มันมีความสวยงามในการออกแบบมาก สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจัดจริงครับ ตัว CPU ให้มาเป็น CPU Helio G81 Octa Core ครับ เล่นเกม RoV 60 เฟรมในการปรับตัว ROM ตัวนี้ทำการบ้านมาดีมาก พี่จะขอทำการ setup ตัวเครื่องและเปิดเครื่องก่อนนะครับ ในการเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ที่ตัวนี้ไว้ผมค้างไว้ ตัวเครื่องจะขึ้นว่า Android แล้วก็ขึ้นชื่อว่า Tecno พี่จะขอ setup ตัวเครื่องเลยนะครับ หลังจากพีเปิดเครื่องมาครับผมสัมผัสแรกเลยที่พี setup ตัวเครื่องเสร็จคือหน้าจอครับ หน้าจอมันมีความสวยงามในการออกแบบมาก หน้าจอ 6.67 นิ้ว HD Plus 110 Hz ในการ touch ครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า touch screen ของหน้าจอถือว่า touch screen ดีมากครับ ซึ่งพีว้าวมากกับหน้าจอที่มีอัตราส่วนที่พอเหมาะพอควร กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย อันนี้พี เพิ่งทำการ setup ตัวเครื่องมานะครับ ก็ถือว่าในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ก็ถือว่าสุดจริงครับ หน้าจอพีตั้งค่าให้ดูเลยว่า หน้าจอตัวนี้สามารถ support ในการตั้งค่า refresh rate อย่างไรบ้างผม ซึ่งพีผมจะให้ดูก่อนว่าในการตั้งค่า refresh rate มันเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้สามารถตั้งค่า refresh rate ปรับเป็นให้ดูเลยครับผมนี่ครับ ซึ่งพีว้าวมากจริงๆครับผมในการปรับเกินกับค่าตัวมากเดี๋ยวผมพีปรับเป็น 120 Hz ตัวนี้ปรับเป็น 60 90 แล้วก็ 110 Hz ได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเยี่ยมจริงๆครับในการปรับตัวอัตรา refresh ให้เราในการใช้งานครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ ในส่วนผมเรื่องเสียงตัวนี้สามารถปรับตัว Equalizer ผม ซึ่งผมหน้าจอมัน touch screen ดีมากนะผม ซึ่งตอนนี้พีรู้สึกหนาวนะครับผมเพราะว่าอากาศเย็นครับ แต่บอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอในการ touch คือดีมาก แล้วก็ปรับ Equalizer ของเสียงตามที่เราชอบผมได้ด้วย ซึ่งผมสามารถใช้ได้ทั้งเป็นแบบปัดขึ้นปัดลงหรือว่า 3 ปุ่มบริเวณด้านล่างผมตัวนี้ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนได้นะครับนี่ครับนำทางครับเผื่อหลายคนอยากใช้นำทาง ตัวนี้ก็สามารถปรับเป็น 3 ปุ่มบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องหรือว่าปุ่มนำทางได้นะครับผมนี่ครับซึ่งหลายคนชอบนี้มากนะครับผมนี่ครับพี่ก็ชอบผมแบบปุ่มนำทางนี้ก็ง่ายครับ เดี๋ยวผมแอปครับ มาดูว่าตัวนี้สามารถใช้งานอย่างไรบ้างผมไปที่นี่ครับผมฟังก์ชันพิเศษครับ มีตัว Dynamic Point ด้วย หรือว่าในการชาร์จแบตผมตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาบริเวณตัวนี้ ก็ถือว่าดีมากครับผมมีการแจ้งเตือนในการโทรในการบันทึกเสียง หรือว่าในการเคลื่อนไหวชาร์จครับผมตัวนี้ก็มีให้เราครบเลยตัวอย่างผมพี่จะทำการชาร์จให้ดูว่ามันชาร์จแล้วมันขึ้นจริงไหมนี่ครับชาร์จให้ผมให้ดูเลยนะครับปึ๊บนี่ครับ มันจะเด้งขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็น fast charge ด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นมือถือที่ support กับอุปกรณ์ชาร์จที่ง่ายมากครับผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ พี่อยากไม่อยากจะอวยเลยคือพี่ซื้อมาเองรีวิวเองครับผมตัวนี้มีหมวดเกมด้วยมีการโคลนแอป หรือว่าแอปแฝงด้วยสามารถโคลนแอปพลิเคชัน คือปลอดภัยครับ ROM ของ Tecno ปลอดภัย ไม่มีแอปกู้ผมแน่นอนนะครับ นี่ มีหน้าต่างลอยด้วยผมตัวนี้สามารถใช้หน้าต่างลอยได้ด้วย เอ้ยถือว่าดีมากครับผม ซึ่งหน้าต่างลอยสามารถ support กับแอปพลิเคชันที่รองรับครับ อย่างเช่นแอปเนี้ยสามารถ support ผมนี่ครับไหมผมแล้วก็ลากผม 3 นิ้วแบบนี้นี่ครับผมอันนี้การแคปหน้าจอผม หรือว่าการใช้หน้าต่างลอย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ถือว่าดีมากผมหน้าต่างลอย ซึ่งพีทำการไปถ่ายรูปตัวนี้มา บอกเลยว่า setup เสร็จพี่เลยไปลองถ่ายรูปมา ถือว่าในการถ่ายรูปตัวนี้ พี่รู้สึกว่า skin tone ในการถ่าย AI ทำงานดีมากครับ นี่โคตรสุดครับ สามารถปรับ 50 ล้านบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง นี่ กล้อง 50 ล้านโคตรดีครับ บอกเลยว่ากล้องคือเจ๋งจริงครับตัวนี้ มาดูว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไร พี่ชอบ skin tone ของกล้องหน้ามาก อย่างแจ่มครับ กล้องคือสุดจริงครับผมตัวนี้มีฟังก์ชันเพิ่มเติมต่างๆ ให้เรามากมายครับผม มาดูว่าตัวกล้องจะเป็นไงบ้างครับ นี่ครับพีไปสัมผัสตัวกล้องมา ซึ่งพีไปถ่ายรูปมาแล้วผมตัวนี้พีแวะไปถ่ายมาให้ดู ดูครับว่าตัวกล้องสีสัน skin tone พีให้ the best เลยกับงบ rate 2,690 บาทที่พีซื้อมาตัวนี้คือคุ้มจริงครับ ไม่อวยนะซื้อกดมาราคานี้จริงๆครับ เพื่อนๆลองเช็คราคาล่าสุดดูนะครับ แต่ส่วนตัวราคานี้ถือว่าดีมาก มีฟีเจอร์ในการแก้ไขครับ มาดูว่าลำโพงจะเป็นไงบ้าง ส่วนตัวเล่นเกมตัวนี้นะผมกับ CPU Helio G81 กลางๆต่ำๆทุกเกมก็ถือว่าเพียงพอ ปรับประมาณกลางต่ำๆครับ ROV อย่าง 60 เฟรมแล้วเปิดต่ำๆถือว่านิ่งมาก PUBG เปิดต่ำๆนะครับผม Free Fire เปิดต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะผมสับลำโพง 2 ตัว DTS นะครับผมนี่ครับ มาดูว่า เสียงจะเป็นไง
Feel low, you can still go.
บอกเลยว่าเสียง โคตรดี
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
บอกเลยว่าเป็นเสียงลำโพงที่มีคุณภาพมากครับ เสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มจริงครับ ยืนยันเลยว่าตัวนี้สับพีนะ เป็นเสียงที่ดีพอสมควรครับ สุดยอดจริงครับผมตัวนี้แรม6กิกนะครับผมบวกเพิ่มอีก6กิกก็ถือว่าเพียงพอมาก สามารถใช้งานในหน้าจอแยกหรือว่าการแบ่งหน้าจอได้ หรือว่าการใช้งาน Multi Window ได้ ซึ่งถือว่าตัว Tecno ให้มาดีจริง แล้วก็เจ๋งจริงแบบไม่มีกักไม่มีอวยครับ หรือว่าใช้งานได้ดีจริงในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ครับผม ซึ่ง body มีความแข็งแกร่ง สามารถ support ในการใส่ซิมบอส2ซิมแล้วก็ใส่ micro SD card ได้ เคสที่ผมแถมมาเป็นเคสใสที่มีคุณภาพมาก ซึ่งพีไปทดลองในการใส่เคสแล้ว บอกเลยว่าสวยจริงสำหรับมือถือตัวนี้ผม พีจะขอผมแนบลิงก์ให้ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาของตระกูลตัว Tecno หรือว่า Infinix หรือว่า Honor ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ